ฉันงามมากจนพ่อฉันพูดว่าลูกพ่องามดั่งเทวดาสวัสดีฉันมีชื่อว่าทูลกระหม่อมหญิงใหญ่หรือมีชื่อจริงว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร ฉันเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบ พ่อของฉันชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แม่ของฉันชื่อว่าสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี ฉันเป็นลูกสาวที่เป็นเจ้าฟ้าคนแรกของพ่อ ฉันมีน้องชายหนึ่งคนชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ก่อนฉันเกิดมีญาติคนหนึ่งที่มีหน้าตางดงามมาก ชื่อว่าพระองค์เจ้าอาภาพันนี ชาววังพูดคุยกันว่าพระองค์งามมาก แต่พอฉันเกิดมาฉันเป็นคนผิวขาวผิวเนียนตั้งแต่เด็กพอโตมาเป็นสาววัยรุ่นฉันได้ถูกชาววังพูดกันและบอกว่าฉันงามมาก ส่วนพ่อของฉันก็ได้พูดว่าลูกพ่องามดั่งเทวดา พอฉันโตมาฉันมีหน้าตาที่สวยและมีความสามารถฉันได้ช่วยงานพ่อตอนวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง ท้ายที่สุดพ่อของฉันได้ตั้งให้ฉันเป็นเจ้าฟ้าต่างกรม มีชื่อกรมเป็นเมืองหลวงคือกรมหลวงศรีรัตนโกสินทร